ตื่นสวยจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮามาผัดผักกาดขาว <coughs> แล้วก็กะหล่ำเด้อค่ะ ใส่หมู ใส่วุ้นเส้นค่ะ เพื่อนๆ เอาง่ายๆแบบรีบร้อนเด้อค่ะ กะหล่ำกับวุ้นเส้น ยายแพรจะปรุงเครื่องลงไปเลยเด้อค่ะ น้ำมันหอย ชูรส น้ำตาล ซีอิ๊วขาวค่ะเพื่อนๆ แล้วก็น้ำปลาจ้ะ ใส่เตรียมที่จะไปผัดเลยค่ะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่กระเทียมแล้วก็พริกสดนะคะ เพื่อนๆ เจียวจักหน่อยเอาลูกชิ้นแล้วก็หมูลงไปจ้า ผัดสุกแล้วก็ตามด้วยผักเด้อค่ะเด้อ แค่นี้ค่ะ เราจะได้ผัดกะหล่ำขาวใส่วุ้นเส้น สูตรเด็ดแซ่บๆจ้ะเพื่อนๆ ยายแพรไปทำงานก่อนเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆนำกันจ้า